ก็สวัสดีนักศึกษา AA ทั้ง2ห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง 1 แล้วก็ห้อง 2 เนาะคุณครูได้ส่งไฟล์ให้นักศึกษาไปติดตั้งแล้วโปรแกรม Express Accounting นะคะ บางคนก็ติดตั้งได้ แล้วก็บางคนก็มีปัญหา ในส่วนของนักศึกษาคนไหนที่ไม่มีคอมจริงๆ ไม่มีโน้ตบุ๊กแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปหาเพื่อน ก็เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยได้ แต่ครูต้องขอความร่วมมือนิดนึงก็คือขอให้เข้ามาเรียนได้แค่ 10 คน เพราะว่าเราจะต้อง save ในเรื่องของโควิดนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์มัน ควบคุมได้เนาะแต่ยังไงมันก็อันตรายอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพเพราะสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะ ทีนี้ถ้านักศึกษาเข้ามาในโปรแกรมแล้วดับเบิลคลิก2ครั้งนะคะ เข้ามาในโปรแกรม Express Accounting มันก็จะมาโผล่หน้าต่างนี้ถูกต้องไหมเสร็จแล้วให้นักศึกษาใส่รหัสผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะคะ เป็น BIT 9 นะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ BIT 9 หรือว่า bit 9 นะคะ เสร็จแล้วกดตกลง มันก็จะมาโผล่หน้าต่าง 2 ตัวนี้ก็คือข้อมูลทดสอบเวอร์ชัน1 กับข้อมูลเปล่าเวอร์ชัน1 นะคะ ให้นักศึกษาเลือกข้อมูลเปล่าเวอร์ชัน1 ค่ะ แล้วกดตกลง ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าในเรื่องของรอบระยะเวลาบัญชีอีกทีหนึ่งกดกากบาทสีแดงออกไปเลยค่ะ ตรงนี้มันก็จะมาโผล่บริษัท Express Software Group จำกัดนะคะ เป็นข้อมูลเปล่าเนาะ อันนี้เราใช้เป็นเวอร์ชันของ demo ก็คือการทดลองใช้ อันนี้จะเขาเรียกว่าจะปิดบัญชีไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน ทดสอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูได้โยนไฟล์ของบริษัทExtra Test เข้าไปแล้วให้แล้วใน Classroom นะคะ ให้นักศึกษาไปกดดาวน์โหลดมา แล้วมันจะขึ้นเป็นแผ่นกระดาษสีขาวๆ ถ้านักศึกษาดับเบิลคลิกเข้าไปในนั้นน่ะมันจะเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเข้าในโปรแกรม Express นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้นักศึกษาไปที่เมนูอื่นๆนะคะ แล้วมาที่จัดการแฟ้มข้อมูล แล้วก็มาเลือกนำข้อมูลสำรองมาใช้นะคะ อันนี้ออกข้อสอบเนาะ การนำข้อมูลสำรองมาใช้นะคะ คลิกเข้าไปเลย และมันก็จะให้เราค้นหา ตัวที่เราดาวน์โหลดว่าเราดาวน์โหลดไว้ที่ไหน ถ้านักศึกษา บางคนก็เอาไว้ในเดสก์ท็อป บางคนมันก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนั่นแหละนะคะ ไปหามาเลยคุณครูก็ไปเลือกมา นี่คุณครูเอาไว้ในเดสก์ท็อปนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลย ถ้าสมมติว่าคนไหนที่เลือกไม่เจอหาไม่เจอจริงๆ ให้นักศึกษามาเลือกประเภทแฟ้มข้อมูลตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น all file นะคะ เพราะว่ามันก็จะขึ้น ไฟล์ทั้งหมดเลยให้เราเลือกนะคะ ก็มาเลือกบริษัท Extra Test จำกัด แล้วก็กดตกลงมันเลย แล้วก็มาที่คลายข้อมูลนะคะ ตกลง กดตกลงอีกหนึ่งครั้งค่ะ รอนิดนึงเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัทตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นบริษัท Extra Test จำกัด เห็นไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานกับบริษัทสำนักงานบัญชีจริงๆ หรือว่าทำงานกับบริษัทที่เขาใช้โปรแกรมสำเร็จรูปบัญชีของ Express เนี่ยนะคะ มันก็จะมีในให้เลือกในส่วนของบริษัทเยอะแยะมากมายเลย บางทีมีเป็น 10 บริษัทเลยให้เราใส่ข้อมูลนะคะ ทีนี้เราจะไปเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ให้มันเป็นบริษัทของเราเองนะคะ เพื่อที่นักศึกษาส่งงานมาคุณครูจะได้ตรวจได้ง่ายขึ้น ก็คือไปที่เมนูเริ่มระบบค่ะ มาที่กำหนดค่าเริ่มต้น แล้วก็มาที่เลือก รายละเอียดกิจการ โอเคนะคะ อันนี้ถ้านักศึกษาเอาเมาส์ไปแปะมันเบาๆ มันจะขึ้นว่าแก้ไขข้อมูลนะคะ อันนี้จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลแล้วก็ยกเลิกการเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูล ให้นักศึกษาไปกดการแก้ไข หรือดับเบิลคลิก2ครั้งตรงนี้ก็ได้นะคะ ดับเบิลคลิก2ครั้งก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นบริษัทนะคะ ชื่อของตัวเอง สมมุติว่าของครูนะคะ Kru Supaporn ใช่ไหม ครูก็ใส่บริษัท Kru Supaporn นามสกุลด้วยนะคะ เปะปะโคน แล้วก็ใส่ห้องให้ครูนิดนึง AC 1/1 AA ใช่ไหมคะ เลขที่ 33 แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ว่าจำกัด ข้อมูลทั้งข้อมูลที่เหลือไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ ปล่อยไว้เลยเหมือนเดิม แล้วก็กดเซฟไป ยืนยันข้อมูลค่ะ โอเค แล้วมันก็จะมาเป็นบริษัท Kru Supaporn เปะปะโคน AC 1/1 AA เลขที่ 33 จำกัดนะคะ ให้เป็นแบบนี้เนาะ ใส่ให้ครบนะคะ ถ้าใครใส่มาไม่ครบคุณครูไม่ตรวจนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วให้เราไปเช็คที่รอบระยะเวลาบัญชีนิดนึงว่าคุณครูเปลี่ยนให้หรือยัง มาที่เริ่มระบบค่ะ มาที่กำหนดรอบระยะเวลาบัญชี เป็น 62 นะคะ ปัจจุบันคือ 62 แล้วก็สิ้นสุดปีใหม่อยู่ที่ 63 นะคะ เราใช้เป็น 62 เนาะ โอเค เซฟแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะ คุณครูอธิบายว่าเมนูซื้อเมนูขายเมนูการเงินแล้วก็เมนูสินค้า 4 เมนูนี้เป็นเมนูอัตโนมือ อัตโนมือยังไงก็คือคนไหนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับบัญชีเลย ไม่รู้ว่าเดบิตคืออะไร ไม่รู้ว่าเครดิตคืออะไร ก็สามารถใช้โปรแกรม Express Accounting ตัวนี้ได้ เพียงแค่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับบิลว่า ชื่อบริษัทอะไรที่อยู่อะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ก็สามารถลงตัวนี้ได้ แล้วมันก็จะลิงก์ไปที่สมุดรายวันทั่วไปได้อย่างอัตโนมัตินะคะ ส่วนต่อมาก็คือเมนูบัญชีรายงานเริ่มระบบแล้วก็อื่นๆนะคะ ความจริงแล้วถ้าเป็นพนักงานบัญชีจริงๆ ถ้าไม่เลือกลง4รายการนี้ก็จะมาลงตรงนี้ค่ะ นี่สมุดรายวันทั่วไปนะคะเดบิตเครดิตอะไรส่วนมากนักบัญชีก็จะมาลงตรงนี้ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเขาชินเกี่ยวกับเดบิตเครดิตนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงบิลกัน เอกสาร ในเรื่องของการลงบิลนะคะคุณครูโยนให้ใน Classroom แล้วให้นักศึกษาไปดูใน Classroom แล้วก็ดาวน์โหลดมานะคะ วันนี้เราจะมาลงบิลซื้อเงินเชื่อนะคะ แล้วก็มีซื้อมีขายเงินเชื่อ ซื้อเงินสดนะคะ แล้วก็มีการส่งคืนสินค้านะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบิลที่เราจะลงนะคะ บิลแรกที่เราจะลงก็คือบิลหน้าที่ 60 เนาะที่ครูส่งไฟล์ให้ใน Classroom นักศึกษาไปดาวน์โหลดมานะคะ หน้าที่ 60 บริษัทเนี่ยเขาบอกว่าได้ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ ตามรายการใบกำกับภาษีซื้อเนาะแล้วก็เขาใจดีบอกมาด้วยว่าให้เราเข้าไปบันทึกที่เมนูอะไรนะคะ เขาให้เราเข้าไปบันทึกที่เมนูซื้อแล้วก็เลือกซื้อเงินเชื่อนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของบิลที่เราจะลงในโปรแกรมนะคะ บิลแรกที่เราจะลงก็คือบิลหน้าที่ 60 เนาะนักศึกษาไปดาวน์โหลดมานะคะ ครูโยนไฟล์ไว้ให้ใน Classroom แล้ว ก็คือเขาบอกว่าบริษัทได้ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อตามรายการใบกำกับภาษีซื้อนะคะ โดยเขาใจดีบอกมาด้วยว่าเข้าไปบันทึกที่เมนูอะไรนะคะ เขาบอกให้เราเข้าไปบันทึกที่เมนูซื้อ แล้วก็เลือกข้อ 4 ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูซิ เข้าไปที่เมนูซื้อนะคะ แล้วก็เลือกซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ โอเค ก็จะมาโผล่หน้าต่างนี้ขออนุญาต ทำหน้าจอเล็กเนาะ เพราะว่ามันมีหน้าจอบิลแล้วก็หน้าจอลงบัญชีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของฟังก์ชันที่อยู่ในแต่ละหน้าต่างดีกว่า ฟังก์ชันนี้ถ้านักศึกษาเอาเมาส์ไปแตะเบาๆนะ มันจะขึ้นว่าเพิ่มข้อมูลนะคะ มีแก้ไขข้อมูล ยกเลิกเอกสาร ลบข้อมูลนะคะ ยกเลิกการเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูล มีการเซฟหรือบันทึกนะคะ ข้อมูลแรกอย่างเช่นสมมุติว่ามีอยู่ 10 รายการ ถ้าคุณครูมาเลือกที่ตัวนี้มันก็ไปยังรายการแรกเลยรายการที่ 1 นะคะ อันนี้คือข้อมูลที่แล้วเหมือนอย่างเมื่อกี้ครูบอกว่ามี 10 รายการใช่ไหมคุณครูอยู่รายการที่ 5 ถ้าครูมากดตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นไปที่รายการที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 นะคะ ไปทีละรายการนะคะ อันนี้คือข้อมูลถัดไปทีละรายการ อย่างเช่นข้อมูลที่ 6 7 8 9 นะคะ อันนี้คือข้อมูลท้ายสุดเลย มี 10 มันก็มาโผล่ที่รายการที่ 10 เลยนะคะ อันนี้คือการค้นหาเอกสารหรือรหัสข้อมูลนะคะ มีการพิมพ์เอกสาร มีการเพิ่มแก้ไขหมายเหตุของเอกสารหรือว่าการโน้ตนะคะ แล้วก็เข้าไปในรายการสินค้า เลือกรายการจากใบสั่งซื้อ เลือกรายการจากใบสั่งซื้อที่อ้างอิงนะคะ ความจริงแล้วพวกนี้นักศึกษาจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับมันน้อยมากนะคะ ส่วนมากแล้วจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับฟังก์ชันพวกนี้ซะมากกว่านะคะ แต่ถามว่ามันสำคัญไหมก็สำคัญนะคะ เข้ามาที่ซื้อเลือกซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็มาเลือกเพิ่มนะคะ เพิ่มนะกดเพิ่มนะ เพราะว่าถ้านักศึกษาไม่กดเพิ่มนักศึกษาจะไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้เลย นอกจากจะ double click 2ครั้งนะคะ <laughs> double click 2ครั้งก็ไม่ได้มาเพิ่มดีกว่านะคะ แผนกไม่มีเนาะ มันไม่ได้กำหนดมา เลขที่ใบรับสินค้าดูจากในบิลซิมีเลขที่ใบรับสินค้าไหม เลขที่ใบรับสินค้า ไม่มีนะคะ ต่อมาวันที่ก็คือวันที่ 3 เดือน 11 ใช่ไหม เราก็ใส่ 03 11 พศ ย้ำนะคะ พศ ขอเป็น 62 นะคะ 62 นะคะ เสร็จแล้วมาที่ผู้จำหน่าย บิลใบนี้นะคะ นักศึกษา ใครเป็นคนออกให้เรา คนที่ขายของให้เราออก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่ขายคือบริษัท Microsoft มีวิธีการ 2 วิธี ถ้าสมมติว่าใครใช้เมาส์ให้มาเลือกที่ตรงนี้เลยค่ะ แว่นขยายตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะโผล่มา แต่ถ้าสมมติว่าใครชินกับการไม่ใช้เมาส์ ให้นักศึกษาไปกดตรงไหนก็ได้ที่ใกล้มือเรามากที่สุด อย่างเช่นงองู จุดทศนิยมหรืออะไรก็ได้ แล้วก็กด enter มันก็จะมาขึ้นข้อมูลให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือก Microsoft เลย เสร็จแล้วใบ PO ไม่มีนะคะ enter ไปเลยค่ะ เลขที่บิล เลขที่บิลให้นักศึกษาใส่เลขที่ใบกำกับภาษีเนาะ IV4 นะคะ IV4 slash 430008 โอเค วันที่ไม่มีหมายเหตุไม่มีนะคะ มันไม่ได้ระบุมาให้เรา ส่วนเครดิต 45 วันนะคะกำหนดก็คือวันที่ 18 เดือน 12 นะคะ พศ 62 เนาะ นี่ไงนะคะ ขนส่งโดยไม่มีบอกนะคะ ประเภทราคาก็คือแยกแวตโอเคนะคะ มีนักศึกษาบางคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแยกหรือรวม ถ้านักศึกษาไม่รู้หรือว่าเราไม่ได้ระบุไว้ในรายละเอียดของ ลูกค้านะคะ เราก็จะมาดูตรงนี้ สมมุติว่าอันนี้ยอดรวมของมันคือ 407,000 นะคะ มีแวตด้วย 7% รวมทั้งสิ้นคือ 430,000 นะคะ แสดงว่าบิลใบเนี้ยเขาใส่เป็นแบบแยกแวตนะคะ เราก็มาเลือกแยกแวต เสร็จแล้วรายละเอียดนะคะ เราก็ใส่เลยรหัสสินค้าตัวแรกค่ะ ก็คือ C01001 โอเคไหม C01001 ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาใส่รายละเอียด เขาบอกว่ามี PENTIUM ใช่ไหม PENTIUM นะคะครูใส่ย่อเนาะนักศึกษาใส่เต็มไปเลยนะคะ เสร็จแล้วคลังจาก 01 ก็คือจากสำนักงานใหญ่เนาะ แล้วก็จำนวนคือตัวนี้เลยนะคะ 4 เครื่อง ราคาต่อหน่วยดูซิว่ามันเป็นเครื่องจริงไหม นี่เนาะ ราคาต่อหน่วยค่ะ ต่อหน่วยอยู่ที่ 55,000 นะคะ ส่วนลดไม่มีนะคะ ส่วนลดไม่มีเนาะ มันไม่ได้ระบุมาให้เรานะคะ แล้วก็จำนวนเงินอยู่ที่ 220,000 บาท ต่อมาตัวที่ 2 รหัสคือ PA 1001 ตัวนี้นะคะ รายละเอียดก็คือ MAIN นักศึกษาใส่รายละเอียดให้ครบเลยนะ ตามที่ในใบเสร็จเขาให้มาเลยนะคะ จำนวนกี่เครื่อง 15 15 ใส่เป็นชิ้น โอเคค่ะ เป็นชิ้น แล้วก็ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 6,500 บาท นะคะ รวมจำนวนเงินก็คือ 97,500 นะคะ ตามนี้เลย ต่อมาตัวที่ 3 SF 100 SF 100 ตัวนี้เนาะ ใส่รายละเอียดนิดนึงก็คือ O ทับ S ครูขอใส่แค่นี้เนาะแล้วนักศึกษาใส่ให้เต็มนะคะ จำนวนกี่เครื่อง 5 เครื่อง 5 ชุดเนาะ เป็นชุดนะคะ ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 18,000 จำนวนเงินอยู่ที่ 90,000 บาท โอเคนะ ตรงนะคะ 220,000 97,500 แล้วก็ 90,000 บาทนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วมันจะมาขึ้นตัวนี้ แต่ว่าเราจะไม่มีข้อมูลที่เราจะบันทึกแล้ว ให้นักศึกษามายกเลิกการเพิ่มตรงนี้นะคะ ปึ๊บ มันจะขึ้นเป็นตัวนี้ และดูนิดนึง เห็นไหมคะ อันนี้มันจำนวนยอดเงินมัน 47,500 บาทนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ในส่วนของแวต เดี๋ยวเรามาเติมแวตกันนิดนึง มีแวตด้วย 28,525 บาทนะคะ ยอดรวมก็จะเป็น 436,025 บาท โอเค ตรงนะคะ แล้วก็กด save นะหรือบางเครื่องมันก็ save ให้อัตโนมัตินะคะ บิลต่อมานะคะก็คือบิลหน้าที่ 61 เนาะเมื่อกี้ 60 ตอนนี้ก็คือ 61 นะคะเขาบอกบริษัทได้ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อให้จัดทำใบกำกับภาษีขายตามรายการนะคะเมื่อกี้ซื้อเชื่อตอนนี้มาขายเชื่อบ้างนะคะ เขาใจดีบอกให้เราเข้าไปที่เมนูขายแล้วก็เลือกที่ขายเป็นเงินเชื่อนะคะ เดี๋ยวเราลองมาบันทึกกันเลย โอเค อันนี้ออกไปเลยนะเสร็จสิ้นแล้วนะ บันทึกแล้วเรียบร้อยนะคะขายเป็นเงินเชื่อ โอเค เมื่อกี้เราเพิ่มใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องเพิ่มเข้าไปค่ะ แผนกมีไหมดูรายละเอียดในใบเสร็จอีกทีนึง แผนกมีไหมคะแผนกไม่มีเนาะแผนกไม่มีก็กดผ่านไปเลย IV เท่าไหร่คะ0 0 0 0 6 ตัวแล้วก็1เนาะ ความจริงแล้วถ้านักศึกษา enter ไปเลยมันก็จะรันให้นักศึกษาเองแต่ว่าเราใส่เลขที่ตามเขาไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6ต่อมาเลขที่วันที่เนาะวันที่ก็คือวันที่3เดือน11นะคะ03 11 62นะขอย้ำว่า62นะคะ รหัสลูกค้าก็คือ ตรงนี้เนาะอันนี้คือบริษัทของเรานะคะความจริงแล้วมันขึ้นเป็น บริษัท Extra Tape เนาะก็คือเริ่มแรกเลยที่เราทำแต่เราเปลี่ยนเป็นบริษัทของเราเพราะฉะนั้นเราเป็นคนออกก็คือเป็นบริษัทของเราอยู่ข้างบนลูกค้าก็คืออยู่ตรงส่วนตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเราใส่จุดไปและ Enter หรือถ้าใครใช้เมาส์ก็มาตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็คือบริษัทนำโชคโอเคค่ะ ใบสั่งซื้อไม่มีเนาะ SO ไม่มีนะคะ ใบสั่งขายไม่มีนะ อ้างอิงก็ไม่มีนะคะ เครดิต15วันโอเคไหมใช่ไหมคะใช่เนาะครบกำหนดก็คือ18เดือน11นะคะ62พนักงานขายก็คือ SA 002สุขใจบริพัตรนะคะไปเปลี่ยนมานิดนึง เขตการขาย ไม่มีนะคะขนส่งโดยก็ไม่มีเนาะ ทีนี้ประเภทของแวตดูนิดนึงค่ะว่ามันรวมหรือแยก มันเป็นแบบแยกนะคะEnter ไป 7% ใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็มารหัสสินค้าตัวแรกค่ะก็คือ C01001 ใช่ไหม C01001 โอเค รายละเอียดก็คือ PENTIUM จำนวน10เครื่อง10ชิ้น อ๋ออันนี้คลัง01นะคะจำนวน10ชิ้นนะคะ เปลี่ยนเป็นชิ้นเนาะมันบอกว่าชิ้นในบิลมันเป็นชิ้นนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นชิ้น ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 62,000 นะคะส่วนลดไม่มีเนาะแล้วก็จำนวนเงินอยู่ที่ 620,000 บาทนะคะตามบิลเลย โอเคเนาะต่อมา PA 001 โอเค PA 1001 นะคะ รายละเอียดก็คือ MIAN นะคะ นักศึกษาใส่ไปให้เต็มเลยนะ จำนวนชิ้นก็คือ7ชิ้นชิ้นจริงไหมดูจากบิลเป็นชิ้นเนาะ ต่อมาราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 7,500 บาทนะคะส่วนลดไม่มี Enter ไปเลยนะคะ ต่อมา SF นะคะ SF 1001เป็น O ทับ S จำนวน1ชุด ใส่เป็นชุดนะคะ ราคาไม่มีราคาไม่มีใส่ศูนย์ไปนะคะ โอเคทีนี้มันจะขึ้นบอกว่าไม่ได้ป้อนราคาแสดงว่าเป็นรายการแถมใช่หรือไม่นะคะเราก็ใส่ว่าเป็นของแถม โอเคนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยมันบอกให้เราเพิ่มรายการต่อไปแต่เราไม่มีแล้วเราก็เลยต้องไปยกเลิกการเพิ่มตรงนี้นะคะมันก็จะมีอยู่แค่3รายการนะคะ อันนี้ก็ตกลงไปเลยเนาะไม่ต้องไปสนใจนะคะ ออกมาเป็น 179575 นะคะ Y ก็คือของแถมเนาะแสดงว่าชิ้นตัวนี้อันนี้เป็นของแถม ตรงตามบิลไหม 719575 โอเคนะคะแวตอยู่ที่ 47,075 เรียบร้อยนะคะบิลที่2เสร็จเรียบร้อย ต่อมาบิลที่3ที่เราจะลงนะคะเราจะลงทั้งหมด4บิลอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาต่ออีก2 4 6บิลนะคะ บิลที่3เนาะก็คือหน้าที่62นะคะก็คือบริษัทได้ซื้อสินค้าเป็นเงินสดนะคะตามรายการใบกำกับภาษีซื้อนะคะแล้วก็ได้มาเป็นบิลเงินสดมาเนาะเข้าไปที่เมนูซื้อแล้วก็เลือกซื้อเงินสดเลือกข้อ2เนาะซื้อเงินสดนะคะเดี๋ยวเรามาบันทึกซิ เข้าไปที่เมนูซื้อนะคะแล้วก็เลือกซื้อเงินสดข้อ2อันนี้นักศึกษากากบาทออกไปเลยนะถ้าเช็คแล้วว่าเราเซฟเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเพิ่มนะคะแผนกไม่มีเหมือนเดิมเนาะเลขที่ใบซื้อ HP ไม่มีนะคะ วันที่ก็คือวันที่ 6 เนาะตามบิลเลยนะคะนี่เนาะ061162 นะคะ ผู้จำหน่ายเราก็ไปหานิดนึงก็คือบริษัท IBM นะคะ ใบอ้างอิงใบสั่งซื้อ PO ไม่มีเนาะเลขที่บิลนักศึกษาใส่เป็นยอดนี้ใส่เป็นตัวนี้เนาะ HS นะคะ HS 4 3 1 1 5 2 5 0โอเคนะคะ ลงวันที่ไม่มีเนาะหมายเหตุไม่มีขนส่งไม่มีแยกหรือรวมเป็นแบบแยกนะคะ ตรงนี้มันไม่ได้ใส่เปอร์เซ็นต์มาให้เราเราใส่ไปให้มันนิดนึง 7% นะคะ แล้วก็รหัสสินค้าตัวแรกก็คือ PA ตัวนี้เนาะ ไม่มีประวัติการซื้อกดตกลงไปเลยค่ะไม่เป็นไร MAIN นะคะ จำนวน 5 ชิ้น ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะ แล้วก็รวมเป็น 27,500 บาทตามบิลเลยนะ โอเคแล้วก็ไปยกเลิกการเพิ่มออกมาเป็น 294 ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูก เดี๋ยวเรามาแก้ไขแบบรวมดิ มันมีส่วนลดด้วย 2% คุณครูลืมดู ใส่ไปก่อนแล้วก็มาแก้ไขเนาะหักส่วนลดมันหักส่วนลดไป 2% 550 บาทเนาะ อันนี้มาแก้ไขเป็นแบบ โอเค เรียบร้อยนะคะ ออกมาเป็นภาษีอยู่ที่ 188650 นะคะ แล้วก็จำนวนเงินอยู่ที่ 28836.50 นะคะ เรียบร้อยกดเซฟ ทีนี้มาบิลสุดท้ายนะคะ บิลหน้าที่ 63 เนาะ บริษัทได้ส่งคืนสินค้าเนื่องจากสินค้าชำรุดตามรายการให้จัดทำใบส่งคืนนะคะ เขาบอกให้เราเข้าไปที่เมนูการเงินจ่ายเงินแล้วก็ใบลดหนี้ส่งคืนสินค้านะคะ แต่ว่าเราจะบันทึกบัญชีแบบนักบัญชีเดบิตแล้วก็เครดิต เราจะไม่ลงบันทึกตามรายการที่ ถ้าไม่เป็นนักบัญชีก็สามารถลงได้ อันนั้นไม่เอา เดี๋ยวเราลองมาลงในสมุดรายวันทั่วไปกันดูว่าเราจะลงยังไงนะคะ การที่เราส่งคืนสินค้าไปนักศึกษา ส่งคืนสินค้าเราจะต้องเดบิตด้วยเจ้าหนี้ถูกต้องไหมคะ เครดิตด้วยส่งคืนแล้วก็มีภาษีซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองลงกันสิ ไปที่บัญชี แล้วก็ลงประจำวันนะคะ แล้วก็รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี แล้วก็มาที่ สมุดรายวันทั่วไป นะ เมื่อกี้คุณครูลงค้างไว้แล้วครูมาแก้ไขก่อนเลขที่ใบสำคัญนะคะนักศึกษา enter เลย แล้วก็มาใส่วันที่ตรงวันที่นะคะ วันที่ก็คือตามใบเสร็จเลยเนาะ เป็นวันที่ 10 ใช่ไหมเดือน 11 นี่ 10 เดือน 11 62 นะคะ ส่วนรายละเอียดสินค้าก็ส่งคืนสินค้ารายละเอียดก็เหมือนคำอธิบายรายการที่อยู่ท้ายสมุด ที่อยู่ท้ายรายการบัญชีนะคะนักศึกษา คำอธิบายรายการนะ ต่อมา enter แล้วเขาให้เราใส่เลขที่บัญชี การที่เราส่งคืนสินค้าไปให้เขา แสดงว่าเราจะต้องเดบิตเจ้าหนี้ถูกต้องไหมใส่เลข2ไปเลย เจ้าหนี้อยู่หมวดที่2ใส่ไปเลย2แล้ว enter มันก็จะขึ้นเจ้าหนี้การค้าแล้วกดตกลงนะคะ คำอธิบายรายการคือส่งคืนสินค้าเนาะแล้วก็เดบิตด้วยจำนวนยอดเท่าไหร่จำนวนเงินรวมทั้งสิ้นของใบเสร็จค่ะนักศึกษา รวมทั้งสิ้นของใบเสร็จอยู่ที่ 13,910 นะคะ 13,910 ต่อมาเครดิตนะคะ ส่งคืนสินค้านะคะ ส่งคืนสินค้าอยู่หมวดที่ 5 นะคะ enter ไปเลย แล้วหาส่งคืน นี่ไงส่งคืนสินค้านะคะ อยู่ทางด้านเครดิต เครดิตด้วยจำนวนเท่าไหร่ เราส่งคืนไปเท่าไหร่คะ ส่งคืนไป 13,000 บาทนะคะ 13,000 เนาะ ยอดที่เป็นผลต่าง ต่อมาภาษีซื้อนะคะ ภาษีซื้ออยู่หมวดที่ 1 นะคะ เรา enter หาภาษีซื้อหน่อยสิ ภาษีซื้อนี่ไงคะ โอเคนะจำนวนเงินของภาษีซื้อก็คือเท่ากับ 910 บาทนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มันให้เราเพิ่ม เราไม่เพิ่มเนาะ เราจะมายกเลิกปึ๊บนะคะ อย่าตกใจนะ มันบันทึกไปแล้วนะคะ นี่ไง บันทึกมาอยู่นี่แล้วเนาะ 13,910 นะคะ เรียบร้อย บันทึกทั้งแบบอัตโนมัติ และบันทึกทั้งแบบอัตโนมือนะ สองฝั่งเท่ากันถือว่าเสร็จสิ้น โอเค เสร็จแล้วนักศึกษาส่งไฟล์ที่เราเรียนวันนี้เนาะ การลงบัญชีทั้ง 4 บิลนะคะ มาให้ครูทาง Classroom นะคะ เดี๋ยวครูจะตั้งเวลาไว้น่าจะสิ้นสุดวันศุกร์แหละเนาะ ใครทำเสร็จก็คือส่งมาเลย ส่งเป็นไฟล์วิธีการสำรองข้อมูลค่ะ อันนี้มีในข้อสอบ เข้าไปที่อื่นๆ เลือกที่จัดการแฟ้มข้อมูล แล้วก็สำรองข้อมูลนะคะปึ๊บ แล้วก็ที่เก็บปลายทางนะคะที่เก็บต้นทาง ที่เก็บปลายทาง อันนี้หนูจะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้เนาะ เก็บไว้เดสก์ท็อปง่ายสุดนะคะ แล้วก็มาใส่ชื่อแฟ้มนิดนึงว่าลงบิล 4 ใบเนาะ ง่ายๆ โอเค ลงบิล 4 ใบ แล้วก็เริ่มสำรองเลย ตกลง ตกลง เรียบร้อย แล้วมันก็จะมาเป็นไฟล์ขาวๆแบบนี้เนาะ แล้วหนูก็ส่งไฟล์แบบนี้แหละมาใน Classroom ให้ครูนะคะ